สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP Market คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่บนสะพานเฉลิมโลก ใกล้ๆกับแยกประตูน้ำ ด้านล่างก็เป็นท่าเรือในคลองแสนแสบนะครับ ด้านซ้ายเป็นเรือที่วิ่งจากประตูน้ำ ไปผ่านฟ้า ส่วนด้านขวา ตรงท้ายๆตรงนู้น อ้าวเรือมาพอดีเลย ก็จะเป็นเรือที่ วิ่งจากประตูน้ำ ไปวัดศรีบุญเรือง คลิปนี้ผมจะเดินทางไปกับเรือด่วนในคลองแสนแสบนะครับ จากท่าเรือประตูน้ำไปท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิ ที่เขามีงานก่อสร้างนะ ที่มีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ เดอะมอลล์บางกะปิแถวๆนั้นแหละ จะไปดู งานก่อสร้างสักหน่อย ก็จะเก็บบรรยากาศนะครับ การเดินทางไปฝาก คลองแสนแสบเนี่ยก็เป็นคลองที่มีขนาดกว้างเหมือนกันนะ สองข้างนะครับก็จะมีทางจักรยานทางสำหรับวิ่ง และอีกอย่างหนึ่งบรรยากาศก็ดีมากนะ สองข้างทางมี street art นะครับ ภาพวาดต่างๆ ยาวไปตลอดทางเลย ตอนนี้ผมก็เดินทางออกมาจากท่าเรือประตูน้ำ ก็เป็นบรรยากาศในเรือนะครับ ตอนนี้ผู้โดยสารก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เริ่มออกมาใหม่ๆ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ ถ้าเกิดเย็นๆก็จะเยอะนะ ออกมาแล้วนะครับ ก็เห็นเลยมีนะภาพวาดอยู่ด้านขวา บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะ เราเดินอยู่นะครับ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะ ก็เพลิดเพลินนะครับ มีต้นไม้ดอกไม้ แล้วก็มีภาพวาดต่างๆ ก็มีหลายท่านนะที่สอบถามเข้ามาเวลาผมทำคลิปในคลองแสนแสบเนี่ย ก็ถามว่าน้ำในคลองยังเหม็นอยู่ไหม ประมาณนี้นะ บางทีผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เพราะเนื่องจากว่า เอาผ้าปิดตาหมูกไว้ ตอนนี้ก็มาถึงท่าเรือสะพานชิดลม ผู้โดยสารนะครับ ก็ทยอยเติมลงมาเรื่อยๆนะครับ จากที่นั่งว่างๆค่อยๆเพิ่มเข้ามา เรือด่วนในคลองแสนแสบเนี่ยเขาก็จะมี พลาสติกนะครับกั้นทั้งสองฝั่งเลยนะเนื่องจากว่าเดี๋ยวน้ำกระเด็นเข้ามานะ น้ำค่อนข้างจะดำนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะ เมื่อก่อน 2-3 ปีที่แล้วนะครับโอ้ยน้ำดำมากเลยนะ น้ำดำมากๆเลยตอนนี้ก็เริ่มปรับปรุงนะครับเริ่มปรับปรุงไปเรื่อยๆน้ำก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเท่าที่ผมมองดูนะแล้วก็ผ่านไปนะครับรู้สึกว่า ไม่ค่อยได้กลิ่นนะ ไม่ค่อยได้กลิ่นน้ำเท่าไหร่นะครับ แล้วก็น้ำดู ไม่ค่อยดำด้วยดีขึ้นเรื่อยๆอาจจะมีบางช่วงนะครับ ที่อาจจะมีน้ำดำบ้างนะ แล้วก็มีการถ่ายเทนะครับทำให้น้ำสะอาดขึ้น ตอนนี้ก็มาถึงท่าเรือสะพานวิทยุ ด้านข้างของคลองแสนแสบก็ถือว่าเป็นเส้นทางจักรยานด้วยนะครับ สามารถปั่นจักรยานไปได้ และในช่วงที่เป็นสะพานทางข้ามเนี่ย เราก็สามารถจะจูงจักรยานข้ามไป ตอนนี้ผมมาถึงท่าเรือ นานาเหนือ อันนี้ก็มี ป้ายนะครับ กราบขอบพระคุณที่กรุณาชำระค่าโดยสารตามระยะทาง เรือก็วิ่งด้วยความเร็วนะครับไม่รู้ว่าความเร็วกี่น็อตนะ แต่น้ำด้านท้ายเรือนะครับ เป็นลูกคลื่นเลยนะถ้าเกิดไม่มีเขื่อนด้านข้างนะครับรับรองว่า พังแน่นอน เรือก็วิ่งด้วยความเร็วนะครับความเร็วสูง คลื่นกระทบฝั่งนะครับน้ำแตกกระจาย เป็นฟองสีขาว หมุนเป็นเกลียว ปับปับปับ ตอนนี้ผมมาถึงท่าเรือนานาชาติ ตอนนี้ผู้โดยสารก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับที่นั่งก็ยังว่างๆอยู่ ช่วงกลางวันก็จะเบาๆแบบนี้ถ้าเป็นเช้าเย็นนะครับก็เยอะนะ บางครั้งก็เบียดกันเลยนะครับ ผู้โดยสารใช้บริการเรือด่วนในคลองแสนแสบเนี่ยค่อนข้างมาก ในช่วงประตูน้ำผ่านฟ้าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าช่วงประตูน้ำ ไปวัดศรีบุญเรืองเนี่ยผู้โดยสารจะเยอะ ในช่วงเร่งด่วน ตอนนี้ก็มาถึงท่าเรืออโศก เรือโดยสารเนี่ยผมว่าก็ทำเวลาได้ดีนะ จะช้านะครับตรงจอดเทียบท่าเนี่ยละ เพราะว่าเรือไม่เหมือนรถนะบางที เลยไปหน่อยนะครับต้องถอยหลังกว่าจะเข้าที่เข้าทางก็ใช้เวลานานนะ ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยเข้ามาก็จอด จอดเสร็จก็วิ่งออกเลยแต่เรือเนี่ยบางทีก็ถอยเข้าเดินหน้าถอยหลังเอียงซ้ายเอียงขวาใช้เวลานานนะครับจะเสียเวลาตรงเทียบท่ารับผู้โดยสารเนี่ยแหละ ตอนนี้ก็มาถึงท่าเรือมสวประสานมิตร ตอนนี้มาถึงท่าเรืออีสตันไทย ผู้โดยสารตอนนี้ก็เริ่มเยอะนะเต็มพื้นที่ของที่นั่งแล้วนะครับ บรรยากาศสองฝั่ง ก็ดูค่อนข้างร่มรื่นนะครับ มีต้นไม้ แล้วก็มีดอกไม้ภาพวาดต่างๆให้เราได้มอง ชาวต่างชาติเขาชอบนะที่เขามาท่องเที่ยวนะครับเขาชอบมานั่งเรือ แล้วเขาก็มักจะยืนมองนะครับไม่ค่อยนั่งนะไม่ค่อยนั่งเท่าไหร่บางทีก็ยืนมองนะครับ ดูวิวถ่ายภาพถ่ายรูปตลอด ช่วงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เข้ามากันเยอะ ตอนนี้มาถึงท่าเรือสุเหร่าบ้านดอน เนี่ยภาพวาดสวยๆเลยนะ เหมาะจะมายืนโพสท่าถ่ายภาพถ่ายรูป ก็มีหลายมุมนะครับสวยๆนะ ท่านใด มีเวลาว่างลงมานั่งเรือนะแล้วก็ลองลงตามท่าเรือต่างๆนะครับ ชมสตรีทอาร์ตด้านข้างของ คลองแสนแสบ ก็อาจจะได้มุมภาพแปลกๆสวยๆงามๆนะครับเป็นวิวน้ำ แล้วก็ภาพวาดสตรีทอาร์ตที่วาดแบบยาวๆเลย ตอนนี้ก็มาถึงท่าเรือซอยทองหล่อ ก็ยังถือว่าอยู่ในเมืองนะครับก็จะเห็นตึกสูงๆมีคอนโดสูงๆให้เห็น พอเราวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเริ่ม เห็นว่าตึกสูงๆค่อยๆลดน้อยลงไปนะครับเป็นบ้านเรือนที่เป็นประมาณ1ชั้นบ้าง2ชั้นบ้าง ตอนนี้มาถึงท่าเรืออาคารชาญอิสระทาวเวอร์ ผู้โดยสารก็เต็ม ที่นั่งก็มีโหนบ้างแต่ไม่มาก ออกจากท่าเรือชาญอิสระด้วยความรวดเร็ว วิ่งแบบเต็มที่เลยนะครับ ก็มีข่าวว่าจะเปลี่ยนจากเรือ ที่ใช้น้ำมันนะ ตอนนี้ก็ใช้น้ำมันดีเซลนะครับ พอเวลาเร่งเครื่องควันก็ขโมงเลยนะ ก็มีข่าวว่าจะเปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้านะครับแต่ก็ใช้เงินทุนเยอะนะ ก็คงต้องใช้เวลากันอีก สักพักหนึ่งนะครับ ในการที่จะเปลี่ยนจากระบบน้ำมันเป็นระบบไฟฟ้า ตอนนี้มาถึงท่าเรือโรงเรียนวิจิตร ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือสะพานคลองตัน ด้านบนสูงๆนะครับตรงนั้นเป็นทางวิ่งของรถไฟฟ้า Airport Rail Link สถานีรามคำแหง ตอนนี้ก็มาถึงท่าเรือรามคำแหง1ก็เชื่อมต่อ Airport Rail Link ได้นะครับที่สถานีรามคำแหง เราจะไปต่อ Airport Rail Link นะครับเราก็มาลงตรงนี้นะ เดินขึ้นไปนะครับที่สถานี จุดนี้นะครับผมมองดูมีภาพวาดเยอะนะ มีภาพวาดแล้วก็มีดอกไม้สวยๆวางอยู่สองฝั่งคลอง ตอนนี้เริ่มออกมาจากนอกเมืองเรื่อยๆนะครับสังเกตว่า จะมีต้นไม้เยอะนะ แล้วก็มีตึกสูงเริ่มลดลง ตรงนี้ก็มีภาพวาดนะครับเยอะเลยนะ เป็นภาพวาดยาวๆเลยนะครับตรงนี้ ถ้าไม่มีผู้โดยสารนะครับลงนะ ทางเรือเขาก็จะวิ่งผ่านไปเลยนะครับ บางท่าเรือไม่มีผู้โดยสารที่จะลงไปก็ คนขับเรือเขาก็จะขับผ่านไป ก็มาถึงท่าเรือรามคำแหง 29 ตอนนี้ผมมาถึงท่าเรือมหาวิทยาลัยรามคำแหง การขึ้นลงเรือนะครับก็ต้องมีความระมัดระวังนะ ต้องรอให้เรือเนี่ย เทียบ กับท่านะครับให้สนิทก่อน ถึงจะเดินข้ามไปได้นะครับเพื่อความปลอดภัย ถ้าเป็นช่วงเวลาเย็นๆเนี่ยผมก็จะเห็นมีเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่า เขาก็จะมาคอยดูแลนะครับ อำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสาร เขาจะมาประจำในช่วงประมาณเย็นๆนะครับ ช่วงนี้บริเวณแถวย่านบางกะปินะครับก็มีคอนโดผุดขึ้นมามากมายเลยนะ ตั้งแต่มีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ แล้วในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีส้มด้วย รถไฟฟ้าสายสีส้มก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็รอในเรื่อง ผู้รับจ้างนะ ที่จะมาเดินรถนะครับ ยังไม่เรียบร้อย ก็มีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่เปิดวิ่งก่อนนะครับก็ทำให้ย่านบางกะปิช่วงหลังก็ค่อนข้างช่วงนี้ก็ค่อนข้างคึกคัก อันนี้ก็เป็น ท่าเรือมหาดไทย ผมมาใกล้ๆกับบางกะปิแล้วนะครับ ผู้โดยสารก็เริ่มทยอยลงไปเรื่อยๆ ผ่านท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิก็จะเป็นท่าเรือบางกะปิแล้วก็เป็นท่าเรือวัดศรีบุญเรืองซึ่งเป็นท่าเรือสุดท้าย แล้วก็จะเป็นจุดที่เขาจอดเรืออยู่นะครับบริเวณวัดศรีบุญเรือง ตอนนี้ก็มาถึงท่าเรือวัดกลาง ก็เห็นเป็นคล้ายๆเรือนะครับ ก็เป็น เรือที่รับส่งคนนะ ข้ามฝั่งนะครับเป็นชักลอกนะ ข้ามไปข้ามมาระหว่างสองฝั่งคลอง ตอนนี้ผมมาถึงบริเวณท่าเรือ เดอะมอลล์บางกะปิ ก็เป็นท่าเรือที่อยู่ด้านหลังของศูนย์การค้าเดอะมอลล์บางกะปิ ตรงนี้นะครับมีผู้โดยสารลงเป็นจำนวนมากเลย สังเกตนะครับผู้โดยสารก็เตรียมตัวกันแล้ว ก็จะลงที่ท่าเรือ เดอะมอลล์บางกะปิ สำหรับการเดินทางนะครับผมใช้เวลาประมาณเกือบ40 นาทีค่าโดยสารจากประตูน้ำ มาท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิก็22 บาทนะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดเลย ในปี 2567 ก็นำมาฝากกันนะครับการเดินทางท่าเรือประตูน้ำมาถึงท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VMP Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีและมีความสุขมากๆสวัสดีครับ